พระพุทธองค์เกิดแสงสว่าง รู้หนทางโปรดพระมารดา พระพุทธองค์ขึ้นไปจำพรรษาอยู่ที่เมืองอินทรา ชันดาวดึง พอมาถึงพระแท่นศิลา ใกล้ปราสาทของพระอินทรา มวลหมู่เทวบุตรเทวดา หลั่งไหลลงมา เป็นหลายแสนโกฏ แล้วทรงโปรดแสดงธรรมเทศนา ตั้งแต่พระมารดา อยู่ชั้นดุสิต พระองค์ทรงคิดรอคอยพระมารดา พระพุทธองค์ขึ้นไปจำพรรษาอยู่ที่เมืองอินทรา ชันดาวดึง พอมาถึงตอนนี้รอก่อนกลับมาย้อนตอนสารพัน พระอาจารย์ผู้แต่งก่อนให้ฉันแต่งเป็นกลอนสารพันเรื่องโปรดพระมารดา ก่อนเวลาได้มาครบไตรมาส3 เดือนไม่ขาดครบวันนี้พอดี พระสงฆ์อยู่ด้วยความสุขี90 วันพอดีเป็นวันปวารณา ออกพรรษาแล้วนะครับพระคุณเจ้า จนถึงเวลามาทำบุญร่วมกัน พระพุทธองค์ลงมาจากสวรรค์เพราะเป็นวันสำคัญจึงตักบาตรเทโว โอ พุทธองค์ผู้ประเสริฐแสนล้ำเลิศอยู่ในโลกา พระพุทธองค์ขึ้นไปจำพรรษาเพื่อแทนคุณพระมารดา ด้วยการแสดงธรรม ชักนำพระมารดาให้รู้แจ้ง ด้วยการแสดงอภิธรรมคัมภี โปรดโลกนี้ให้สำเร็จความประสงค์องค์กาสายะได้ลงโปรดโลกโลกา มองเห็นพระจันทร์นวลให้สว่าง สวยไม่จางเหมือนดังปลางพระองค์ ยังอาสาฬห้าวันนี้สมหวังพระองค์เทศให้ฟังเรื่อง กิเลสนานา ดีจังหนาเป็นวันพระสงฆ์เกิดแสนล้ำเลิศที่เราได้พบพาน ปัญจวัคคีย์นี้และเป็นหลักฐานให้เรารู้เหตุการณ์ได้ครบองค์พระไตร กุศลใดที่พวกเราได้พึ่งควรคำหนึ่งชาติก่อนได้ทำมา เป็นคนรวยก็ยิ่งรวยนักหนาเป็นเพราะบุญนำพาให้เราสุขสำราญ เบิกบานกันทุกคนทวนหน้า ด้วยแรงศรัทธามาทำบุญสุนทาน ฮีตอันเก่าของเดิมอีสาน ขอให้ยืนนานชั่วนิดนิรันดร์เทอ